ยินดีต้อนรับสู่ Motor Muse ช่องที่จะพาคุณไปพบกับความหลงใหล และพลังของโลกยานยนต์ ทุกการเดินทางมีเรื่องราว และทุกคันมีเสน่ห์เฉพาะตัวถ้าคุณเพิ่งเข้ามาชมอย่าลืมกดติดตาม เพื่อไม่พลาดรีวิวและข่าวสารล่าสุดวันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับหนึ่งใน SUV ที่ถูกจับตามองมากที่สุดแห่งปี Toyota Fortuner 2025 รถอเนกประสงค์ที่ครองใจผู้คนมายาวนานทั้งความแข็งแกร่งความน่าเชื่อถือ และภาพลักษณ์ที่พรีเมียมมาคราวนี้ Toyota จัดเต็มยกระดับใหม่แบบก้าวกระโดด ไปดูกันว่าทำไม Fortuner รุ่นล่าสุด ถึงเป็นไฮไลท์สำคัญของวงการยานยนต์ในตอนนี้ Toyota Fortuner เป็นหนึ่งใน SUV ที่ขายดีที่สุด โดยเฉพาะในเอเชีย และหลายตลาดที่ชื่นชอบรถอเนกประสงค์จุดแข็งอยู่ที่ดีไซน์ ที่โดดเด่นความทนทาน และความไว้ใจในแบรนด์ Toyota แต่ด้วยการแข่งขันที่รุนแรงขึ้นจากคู่แข่งอย่าง Ford Everest Mitsubishi Pajero Sport และ SUV หรูรุ่นใหม่ๆ Toyota จึงต้องปรับโฉมครั้งใหญ่ Fortuner 2025 ไม่ได้มาแค่การเปลี่ยนโฉมภายนอกแต่เป็นการพัฒนาใหม่ ทั้งในด้านดีไซน์ เทคโนโลยี และสมรรถนะ เริ่มกันที่ดีไซน์ Fortuner 2025 มา พร้อมความโฉบเฉี่ยว และดุดันยิ่งกว่าเดิม ด้านหน้าถูกออกแบบใหม่หมดไฟหน้าเลดแบบเพรียวบางกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่เสริม ด้วยโครเมียมกันชนดีไซน์คมเข้ม เพิ่มความภูมิฐานไฟ DRL ทำให้ลุคดูล้ำสมัยเส้นสายด้านข้างเน้นความแข็งแกร่ง ส่วนด้านท้ายก็ปรับดีไซน์ไฟท้ายเลดให้ดูหรูหรา และสปอร์ตขึ้นล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วและตัวเลือกสูงสุดถึง 20 นิ้วยิ่งทำให้ Fortuner ดูทรงพลังบนท้องถนน ก้าวเข้ามาภายในห้องโดยสารจะเห็นได้ชัดว่า Toyota พัฒนาความหรูหรามากขึ้น แผงคอนโซลออกแบบใหม่ ใช้วัสดุพรีเมียม และ soft touch ระบบอินโฟเทนเมนต์ หน้าจอสัมผัส ขนาด 12.3 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย พร้อมกับหน้าจอมาตรวัดดิจิทัลที่ปรับแต่งได้เพิ่มบรรยากาศด้วยไฟ Ambient และเบาะหนังแท้ที่มา พร้อมระบบระบายอากาศสำหรับผู้โดยสารด้านหน้า พื้นที่กว้างขวางยังคงเป็นจุดเด่น มีเบาะ3แถวที่ปรับการใช้งานได้หลายรูปแบบเพื่อเพิ่มความสะดวกสบาย หรือบรรทุกสัมภาระตามต้องการนอกจากนี้ยังอัดแน่นด้วยฟีเจอร์ใหม่ เช่นแท่นชาร์จไร้สายพอร์ต USB-C Sunroof แบบพาโนรามา และระบบเสียง JBL คุณภาพสูง การเดินทางทั้งครอบครัวสะดวกยิ่งขึ้นด้วยช่องชาร์จหลายตำแหน่งระบบปรับอากาศ 3 โซน และวัสดุเก็บเสียงที่ดีกว่าเดิม ในด้านสมรรถนะ Fortuner 2025 ก็ยกระดับขึ้นเครื่องยนต์ดีเซล 2.8 ลิตรเทอร์โบให้กำลังราว 210 แรงม้า พร้อมแรงบิดมหาศาล 500 นิวตันเมตร ตอบโจทย์ทั้งการขับในเมือง และลุยทางไกลจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะ หรือเกียร์ธรรมดาขับขี่ได้นุ่มนวลและมั่นใจ นอกจากนี้ยังมีข่าวลือว่า Toyota กำลังพัฒนาระบบ Mild Hybrid สำหรับ Fortuner ซึ่งจะช่วยเพิ่มความประหยัดน้ำมัน และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้น สำหรับสายลุย Fortuner รุ่นนี้ยังคงไม่ทำให้ผิดหวังมา พร้อมระบบขับเคลื่อน 4x4 ที่แข็งแกร่ง โหมดการขับขี่หลายรูปแบบระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางชัน และดิฟล็อกกลางที่ช่วยเพิ่มสมรรถนะบนเส้นทางทุรกันดารไม่ว่าจะเป็นทางหินทะเลทราย หรือเส้นทางโคลน SUV รุ่นนี้พร้อมลุยทุกสภาพถนน และยังปรับช่วงล่างใหม่ ให้วิ่งบนถนนไฮเวย์ได้นุ่มนวลและมั่นคงขึ้น เรื่องความปลอดภัยก็จัดเต็ม Fortuner 2025 มา พร้อม Toyota Safety Sense ที่รวมเทคโนโลยีขั้นสูงเช่น Adaptive Cruise Control ระบบเตือนออกนอกเลน Blind Spot Monitoring Recross Traffic Alert และระบบเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติ พร้อมด้วยถุงลมนิรภัยรอบคันกล้องรอบทิศทาง 360 องศา และเซ็นเซอร์ช่วยจอด ในด้านความคุ้มค่า Toyota ยังคงนำเสนอหลายเกรดราคาให้เลือกรุ่น เริ่มต้นก็ใช้งานได้คุ้มค่าส่วนรุ่นสูงอย่าง Legender หรือ GRS จัดเต็ม ด้วยดีไซน์สปอร์ตและฟีเจอร์หรูหราราคาอาจแตกต่างกันในแต่ละตลาดแต่ Toyota มั่นใจว่า Fortuner 2025 จะยังคงแข่งขันได้ดีเมื่อเทียบกับคู่แข่ง สิ่งที่ทำให้ผู้ใช้มั่นใจใน Fortuner มาตลอดก็คือค่าบำรุงรักษาที่ไม่สูงความทนทาน ที่เป็นตำนาน และราคาขายต่อที่ดีจุดแข็งเหล่านี้ยังคงอยู่ครบในรุ่นล่าสุด โดยสรุป Toyota Fortuner 2025 ไม่ได้เป็นแค่การปรับโฉม แต่คือการยกระดับทั้งภาพลักษณ์ และสมรรถนะอย่างแท้จริง ผสมผสานความแข็งแกร่งกับความหรูหราพลังขับเคลื่อนกับความประหยัดเทคโนโลยีกับความน่าเชื่อถือไม่ว่าคุณจะเป็นคนรักครอบครัวที่มองหารถอเนกประสงค์กว้างขวางและปลอดภัยนักผจญภัยที่ชอบลุยหรือคนที่อยากได้ SUV ที่มีภาพลักษณ์โดดเด่นบนท้องถนน Fortuner 2025 ก็สามารถตอบโจทย์ได้ทั้งหมด Toyota ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าฟังเสียงผู้ใช้ และพัฒนาให้ทันสมัยทันการแข่งขันผลลัพธ์คือ SUV ที่สานต่อความสำเร็จของ Fortuner และยกระดับมาตรฐานใหม่ ในตลาดด้วยดีไซน์ดุดัน เทคโนโลยีล้ำหน้าสมรรถนะทรงพลัง และความทนทานที่ไว้ใจได้ Fortuner 2025 คือหนึ่งในรถที่น่าจับตามองที่สุดในปีนี้ และนี่คือรีวิวเชิงลึกของ Toyota Fortuner 2025 แล้ว คุณล่ะคิดว่า Toyota ทำได้ดีพอที่จะทิ้งห่างคู่แข่งหรือยังคอมเมนต์ความเห็นไว้ด้านล่างเพื่อพูดคุยกันได้เลย ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Motor Muse เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า